ครับดูสภาพของครูโรงเรียนปางหัสหศาสตร์นะอันนี้ครูแม่งเลยนะครับเนาะ ช่วยฮะ แปดขันนะรถเสียหายนะครับน้ำท่วมเอาออกบัดตันนะครับเนาะนี่นะอันนี้ครูอามนี่นักการ อันนี้เนาะกำลังแก้ไขปัญหาเนี่ยครับเนอะ ท่วมแต่ท่วมว่านะตีห้องล้นล้นนะยังเอามาได้เดียเปิดประตูมาได้เดีย ครับ เอ่อแต่ละคนมาแหม่มนะอันนี้ครูโรงเรียนปางหัสศาสตร์เนอะ ตกสภาวะเป็นผู้ประสบภัยแล้วนะประเดี๋ยวนะ โอ้ เอาเนอะขอให้กับเรากำลังใจคณะครูโรงเรียนปางหัสศาสตร์เนอะ เนาะปวดแหมกันเนาะแล้วเราครูบอดี กับท่านผอไปตียาลามันก็จะมา ดูแล อยู่ตรงนี้แล้วเนอะครับ โอ้ เนาะมาพอห้องเครื่องเนอะ เออโอ้โดเละตุ่มเป๊ะได้เลยนะเนาะ เอาแต่เอาว่าโอ้โห บ่ต้องพอป้ายทะเบียนเนอะจะบอกคือ หนึ่งสองเจ็ดสี่ โอ้ได้เห็นใจคณะครูเด้อ โอ้หนึ่งสองเจ็ดสี่นะครับเด้อ เอาครับเพื่อกันร้องกำลังใจกันไปนะครับเนอะครับ โอ้สภาพคณะครูโรงเรียนปางหัสหศาสตร์เนอะพอเตอะนะ เพื่อนครูให้กับเรากำลังใจเนอะบัดเดี๋ยวนี้ครูโรงเรียนปางหัสหศาสตร์ประสบ ผู้ประสบภัยน้ำท่วมอุทกภัย นะครับวันที่สามเอ็ดเนาะ โอ้ โด ตีห้องจัวจัวนะเอาช่วยเหลือมาได้เนี่ยนะกุญแจเปิดมาได้ครับเนอะ เอามาอีกก่อนนะครับเนอะ
น้ำครับน้ำเด้อเฮ็ดเด้อครับ
เออเออลอมจอลอมใน